Lego and Sun ภาคสอง อี พี สามสิบแปด ทายาทคนรองของตระกูลหวัง ตกใจอะไรล่ะ ไปเก็บเอกสารแล้วกลับบ้านกัน ไม่ต้องปล่อยให้เด็กน้อยงงนาน อเล็กซานเดอร์ก็จัดการเก็บเอกสารทุกอย่างที่อลันต้องอ่านขึ้นอุ้มไว้ แล้วหันไปเร่งรัดให้คนตัวเล็กลุกขึ้นตาม ลุกขึ้นสิ ไปกันได้แล้ว หรือนายยังมีอะไรที่ต้องเอาไปด้วยอีก ดะเดี๋ยวสิ อะไรของนายเนี่ย จู่ๆก็มาพาฉันกลับบ้านของตัวเอง เดี๋ยวป๊าก็ว่าเอาหรอก อลันรีบเอ่ยขัดขึ้น เมื่อคนเป็นมาเฟียทำท่าจะหอบเอาเอกสารของเขาก้าวขาออกจากห้องไป พ่อนายไม่ว่าอะไรหรอก ฉันบอกเขาตอนที่มาถึงแล้ว ว่าจะให้นายไปอยู่ที่บ้านฉัน ในช่วงที่ต้องเทรนนายหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้ ละแล้วป๊ายอมเหรอ นายลืมไปแล้วหรือไง ว่าฉันกับนายเป็นอะไรกัน แล้วฉันกับพ่อนายมีข้อตกลงอะไรกันก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดที่พ่อนายจะไม่อนุญาต เอาละเลิกพามได้แล้ว ฉันให้เมดเตรียมอาหารโปรดของนายไว้ ตอนนี้น่าจะกำลังตั้งโต๊ะรออยู่ พูดจบ อเล็กซานเดอร์ก็เดินก้าวขาออกจากห้องของอลัน และเพียงแค่นั้นเด็กหนุ่มก็ต้องยอมเดินคอตกตามออกไป อย่างปฏิเสธไม่ได้ คิดไปคิดมาแล้ว ไม่รู้ว่าเขาโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ ที่มาหลวมตัวตกหลุมรักมาเฟียนี่ เพราะนอกจากจะขี้ห่วงแล้ว ยังเอาแต่ใจตัวเองสุดๆไปเลยล่ะ รถยนต์คันหรูของอเล็กซานเดอร์เคลื่อนตัวเข้ามาจอดในคฤหาสน์ของเจ้าตัว ก่อนคนเป็นมาเฟียจะหันมาส่ายหัวให้กับเด็กน้อย ที่นั่งสับประงก ศีรษะกระแทกเข้ากับกระจกรถอย่างอ่อนใจ ก่อนจะยกมือขึ้น เอื้อมไปโอบไหล่ของอีกฝ่าย ให้เอนมาซบที่ไหล่ของตน จะนอนหรือจะทานข้าว เลือกเอาเด็กน้อย แม้เสียงพูดนั้นจะไม่ดังมากมายอะไร แต่มันก็เหมือนซึมลึกลงไปในเซลล์ประสาทของอลัน ทำให้เด็กน้อยต้องลืมตาขึ้นมอง พลางทำหน้างอให้กับคนเป็นมาเฟีย ทานข้าวก่อน อเล็กซานเดอร์หลุดขบขันให้กับคำตอบนั้นของอลัน ก่อนยกมือขึ้น บีบจมูกลั้นอย่างหมั่นเคี้ยว เด็กแสบ เจ็บ การหยอกล้อกันของมาเฟียหนุ่มและเด็กน้อย ทำเอาคนขับรถของอเล็กซานเดอร์ต้องรีบก้มหน้าลง พยายามไม่มองกระจกหลัง เพื่อความเป็นส่วนตัวของเจ้านาย แต่ว่านะ อีกใจหนึ่งก็อยากจะแอบมองเหมือนกัน เพราะการที่มาเฟียผู้เย็นชาอย่างอเล็กซานเดอร์จะอ่อนโยนและดูมีชีวิตชีวาแบบนี้ไม่ใช่จะหาดูได้ง่ายๆ และก็เหมือนอเล็กซานเดอร์จะรู้ถึงการทำตัวไม่ถูกของคนขับรถ ถึงได้กลับไปทำตัวให้ดูเข้มขรึมเหมือนเดิม ก่อนจะเอ่ยสั่งงานด้วยน้ำเสียงราบเรียบตามแบบฉบับของตน บอกให้เมดเอาเอกสารพวกนี้ไปเก็บที่ห้องทำงานของฉันด้วย เข้าใจแล้วครับ คนขับรถหันมาเอ่ยรับคำมาเฟียหนุ่ม ก่อนจะรีบทำตามคำสั่งเมื่อคนเป็นนายก้าวขาลงจากรถไป โห ทำไมให้เมดทำเยอะขนาดนี้เนี่ย นายกลัวฉันจะอดตายหรือไงกัน อลันทักท้วงขึ้นในทันที ขณะที่ก้าวขาเข้ามาในห้องอาหาร แล้วกวาดตามองไปยังเมนูอาหารอิตาเลียนที่หลากหลายเมนูบนโต๊ะ ใช่ ฉันกลัวนายอดตาย ช่วงนี้นายผอมลงรู้ตัวบ้างไหม มาเฟียหนุ่มเอ่ยตอบกลับ ไม่ได้มีแววหยอกเย้า ที่พูดออกมาล้วนมาจากความเป็นห่วงที่มีให้กับเด็กน้อย ซึ่งเป็นหัวใจของเขา และนั่นก็พาให้คนที่เอ่ยถามเล่นๆ ไม่ได้คิดอะไรอย่างอลัน ต้องทำสีหน้ารู้สึกผิดขึ้นมา ขอโทษ ก่อนหน้านี้ฉันเครียดเรื่องสอบน่ะ ไม่ค่อยอยากทานอาหารเท่าไหร่ ไม่ดูแลตัวเอง คนตัวโตเอ่ยขึ้น เหมือนตำหนินิดๆ ก่อนจะยกมือโอบเอวคอดของเด็กหนุ่มให้เข้ามานั่งลงที่โต๊ะทานข้าว ทั้งส่งสายตากดดันให้เด็กน้อย เริ่มลงมือทานอาหาร ประมาณว่าถ้าทานไม่หมดก็ไปนอนไม่ได้ และนั่นทำให้อลันถึงขั้นยิ้มแย่ๆออกมา ก่อนจะเริ่มลงมือทานอาหาร โดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ตลอดช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ อลันได้เรียนรู้วิธีการต่อรองธุรกิจตามแบบฉบับของมาเฟียหนุ่ม จนทำให้เขาเริ่มมีความมั่นใจและเชื่อว่าการเจรจาธุรกิจแทนพี่ฟางในครั้งนี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน แม้ว่าความจริงจะหวั่นใจอยู่เล็กน้อยก็ตาม แต่ว่านะ เขาก็ได้โค้ชที่เป็นถึงเจ้าพ่อมาเฟียผู้ชำนาญในธุรกิจทั้งขาวและเทามาเป็นโค้ชให้ขนาดนี้ ยังไงเขาก็ต้องมั่นใจในตัวเองไว้ก่อนแหละนะ และแล้ววันที่ต้องไปร่วมงานเจรจาร่วมหุ้นก็มาถึง อลันพยายามควบคุมสติของตัวเองไม่ให้ตื่นเต้นกับการมาเป็นตัวแทนพูดคุยในงานครั้งนี้ แต่ว่าก็ว่าเหอะน่า แม้ในใจจะบอกตัวเองแบบนั้น แต่มันก็ยากเหลือเกิน เพราะนี่มันคือครั้งแรกของเขา มันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา ยิ่งพอรถยนต์ที่เขานั่งอยู่เคลื่อนตัวเข้ามาในโรงแรมหรูที่ใช้จัดงาน ก็ยิ่งทำให้เขาต้องยกมือขึ้นกุมอกของตัวเอง นายทำได้เด็กน้อย เสียงทุ้มที่ดังขึ้นข้างๆทำให้อลันต้องหันกลับมามอง เมื่อเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองลืมคนที่อาสามาส่งตนไปเสียสนิทอย่างอเล็กซานเดอร์ นายคิดว่าฉันจะทำได้หรอ เด็กหนุ่มเอ่ยถามกลับไปอย่างลังเล เพราะลึกๆแล้วแม้จะมั่นใจในตัวเองอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ฉะนั้นแล้วเขาจึงต้องการคำยืนยันจากปากของคนตัวโต มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ อเล็กซานเดอร์เผยยิ้มให้กับเด็กน้อยขี้กังวล เพราะถึงแม้ว่าตอนนี้รถยนต์จะเข้ามาจอดภายในโรงแรมแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมลงจากรถ งั้นนายอวยพรให้ฉันหน่อย ไม่ต้องคิดนาน เมื่ออลันเอ่ยขอให้เขาอวยพรให้เจ้าตัว อเล็กซานเดอร์ก็ตอบรับในทันที ก่อนจะโน้มหน้าลงไปกดจูบที่ริมฝีปากบางนั่น เล่นเอาคนที่บอกให้อวยพรให้ ต้องเบิกตาโพลงขึ้นในทันที ก่อนจะอ้าปากหวอเมื่อมาเฟียหนุ่มถอนจูบออกไป ขอให้การเจรจาครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี และประสบความสำเร็จ ฉันเอาใจช่วย อเล็กซานเดอร์อวยพรให้กับเด็กน้อยที่ดูเหมือนจะยังไม่หายตกใจกับการที่เขาขโมยจูบเมื่อครู่ ทางริมฝีปากก็ยกขึ้นนิดๆ เหมือนเอ็นดูให้กับการทำตัวไม่ถูกของเด็กน้อย ถ้าทำแบบนี้ ฉันยิ่งตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกนะ อลันตอบกลับทั้งยกมือขึ้นถูแก้มของตัวเองที่กำลังเห่อร้อนขึ้นมา ตื่นเต้น หรือว่าอยากถ่วงเวลาไม่ลงจากรถ การพูดขึ้นอย่างรู้ทันของมาเฟียหนุ่มทำเอาอลันต้องยู้ปากนิดๆ ขออยู่ในรถต่ออีกห้านาทีไม่ได้หรอ ไม่ได้รีบลงไปเถอะ การไปสายไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีของนักธุรกิจนะ พอโดนเตือนแบบนั้น อลันก็จำยอมพยักหน้ารับ ก่อนจะหันไปเปิดประตูลงจากรถ แล้วสูดลมหายใจเข้าปอด ทั้งพยายามปรับสีหน้าให้ดูสุขุมอย่างนักธุรกิจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่วายหันมามองคนตัวสูงที่นั่งอยู่ในรถ และเมื่อเห็นว่ามาเฟียหนุ่มพยักหน้าให้ เป็นเชิงบอกว่าเขาทำได้จึงยกมือขึ้น ขยับเสื้อสูทของตัวเองให้เข้าที่ เพื่อเรียกความฮึกเหิมให้กับตัวเอง ก่อนจะก้าวขาเดินนำหน้าบริการของตนเข้าไปภายในโรงแรม คุณอเล็กจะกลับเลยไหมครับ เมื่อเห็นว่าคุณหนูคนเล็กของตระกูลหวังเข้าไปภายในโรงแรมแล้ว แต่คนที่เป็นนายของตนยังไม่มีท่าทีสั่งให้ออกรถ คนขับด้านหน้าจึงหันกลับมาเอ่ยถาม และเมื่อเห็นว่าคนเป็นมาเฟียพยักหน้ารับ เขาก็เริ่มเคลื่อนรถออกจากโรงแรมไปในทันที กลับมาทางด้านของอลัน ดูเหมือนว่าการปรากฏตัวของเขาจะทำให้ผู้ร่วมหุ้นหลายคนภายในบริษัทของเขาแปลกใจอยู่ไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาคนที่ผู้ร่วมหุ้นเหล่านี้มักจะเห็นเวลามาทำหน้าที่แบบนี้ ก็มีเพียงแค่พี่ฟางว่าที่ประธานบริษัทเท่านั้น ส่วนเขาแล้วในสายตาของคนเหล่านี้คงเห็นเขาเป็นเพียงลูกแหง่ที่ต้องคอยให้ป๊าประคบประหงม แม้ว่าความจริงเขาจะมีสถานะเป็นถึงทายาทคนรองของตระกูลหวังก็ตาม ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกหรอก ที่คนเหล่านี้จะคิดแบบนั้น แต่ทว่าในวันนี้เขาจะทำให้คนเหล่านี้เปลี่ยนใจให้ได้ คุณหนูหวังซุน เชิญทางนี้ค่ะ ท่านจินเว่ยฟานรออยู่ที่ห้องแล้วค่ะ อลันพยักหน้าให้กับพนักงานสาวก่อนจะเดินตามเข้าไปในห้องที่จัดเตรียมเพื่อพูดคุยธุรกิจกัน ลับหลังอลัน นั่นทายาทคนรองของตระกูลหวังใช่ไหม ผู้คนที่อยู่ภายในงานเลี้ยง ภายในห้องโถงด้านนอก เริ่มซุบซิบกันขึ้น ดิฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าประธานหวังจะให้เด็กหัวอ่อนนั่นมาทำงานนี้ ฉันก็ไม่คิดเหมือนกัน งานใหญ่ขนาดนี้ยังจะกล้าให้เด็กที่ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจมาคุย ฉันว่าท่านหวังคงเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ จะว่าไปทำไมงานนี้ถึงให้ทายาทคนรองมาแทนล่ะ ปกติงานแบบนี้ต้องเป็นหวังฟางมาไม่ใช่หรอ นี่ฉันได้ข่าวมาว่าหวังฟางเกิดอุบัติเหตุเจ็บหนักสาหัสเลยล่ะ แต่ประธานหวังยังคงปิดเงียบ สงสัยกลัว ว่าตำแหน่งประธานจะสั่นคลอน